สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้ชายในฝันกัน สาวๆทุกคนมักจะมีสเปคผู้ชายที่ชอบวาดทับอยู่ในหัว มีกันหลายๆแบบสุภาพบ้าง ซึนบ้าง หรือออกแนวมุ้งมิ้งน่ารักให้แฟนสาวละลายได้ตลอดเวลา แล้วสาวๆจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณผู้ชายชอบเราจริงๆ หรือแค่อัธยาศัยดี เอาละค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่าแบบไหนที่เรียกว่าชอบและทำให้ผู้หญิงใจเต้นตึกตักตึกตักกันบ้าง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยุ้ยจะนำเสนอเกี่ยวกับอาการที่บ่งบอกว่ามีผู้ชายมาแอบชอบเราอยู่ ตามมาเช็คกันเลยจ้า 1. เอะอะก็ชวนเราเที่ยวตลอด เฮ้ย เพื่อนก็มีตั้งเยอะ ทำไมชอบชวนเราอยู่คนเดียว ชวนไปดูหนังบ้างล่ะ ทานข้าวบ้างล่ะ ไปนู่นไปนี่ ครั้งสองครั้งก็ได้อยู่หรอก บ่อยๆ สาวๆ ก็คิดนะคะคุณผู้ชาย เอ๊ะ หรือจะตั้งใจให้เราคิดนะ 2. อยู่ในสายทุกคืน เอ๊ะ เพื่อนกันเขาทำกันอย่างนี้หรอ มาออดมาอ้อน เล่าเรื่องทุกคืนก่อนนอน เอาละสิ สาวๆ อย่างเราเจออย่างนี้ก็หวั่นไหวกันทุกราย 3. ชอบเล่นหัว เหมือนจะเอ็นดูเราอยู่หน่อย แต่แบบนี้เหมือนซีรีส์เกาหลีใช่ไหมล่ะ พระเอกชอบมาลูบหัวเล่นอยู่บ่อยๆ พูดแล้วเขินแทนเลยค่ะ เจอแบบนี้ร้อยทั้งร้อยผู้หญิงไปไม่ถูกเลยค่ะ แถมชอบซะอีก คงเพราะรู้สึกอบอุ่นดูเหมือนเขาเอ็นดูเรามากๆเลยนะคะ 4. ไม่ให้กลับบ้านคนเดียว อ้าว แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวผมไปส่ง ฮันแน่ เจออย่างนี้เช้าเที่ยงเย็น ไม่บอกก็รู้ว่าอยากอยู่ใกล้เราใช่ปะล่ะ เราต้องมโนให้สุดนะคะทุกคน แต่แบบนี้มันก็โคตรจะมีความสุขเลยใช่ไหม ที่มีคนมาคอยขับรถให้เราทุกวัน 5. ออกอาการเวลามีคนมาจีบเรา คนนั้นไม่ดีบ้างล่ะ เจ้าชู้บ้างล่ะ คนอื่นไม่ดีหมดเลย ยกเว้นตัวเอง ถ้าจะห่วงขนาดนี้มาขอเราไปเลยสิ 6. บอกอยู่กับเราแล้วมีความสุข ก็มาอยู่กับเราเลยสิคะ พูดถึงขนาดนี้ คนฟังจะตีความหมายไปอย่างไร ตัวคงจะลอย หัวใจคงพองโตกันเลยทีเดียว 7. ออกตัวว่าเป็นเจ้าของเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น มันก็มีนะคะ ผู้ชายประเภทที่แบบ เฮ้ย คนนี้แฟนผม กันหนุ่มๆคนอื่นไปในตัว แต่ตัวเองยังไม่มาขอเขาเป็นแฟนเลยนะ เอาละค่ะ ถ้าสาวๆเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ลองถามไปตรงๆเลย เราจะได้ไม่มโนอยู่คนเดียว เผลอๆอาจจะได้แฟนทันทีเลยก็ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบฟินกันทั่วหน้าเลยไหม ถ้าใช่ก็ลองคิดๆกันดู ถ้ามันตรงสเปค ยังไงมันก็ไปไหนกันไม่รอดละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยนะคะ